หลังจากที่วิเคราะห์มือซ้ายแล้วนะครับ เราก็จะมาดูมือขวา สำหรับมือขวาเนี่ยเราจะใช้ดูเพื่ออะไรเพื่อขยายเหตุการณ์จากมือซ้าย ว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่ามือซ้ายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ อะไรที่เรามีมาแต่เก่าก่อนเนาะแล้วมันก็จะเป็นไปแบบนั้น แต่มือขวาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการขยายสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือ สามารถพัฒนาผลักดันให้ดีขึ้นได้ไหม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าปกติมือซ้ายเราเป็นคน คิดเร็วทำเร็วเนาะอย่างที่เป็นเนี่ย แต่ถ้ามือขวาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็สามารถ อาจจะคิดช้าลงหรือว่า ทำอะไรให้มัน เบาๆลงผ่อนๆลงได้ เนาะ ทีนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องการเงินเป็นหลัก ในเส้นวาสนาเองนะครับ ที่บอกว่าอายุ 48 เนาะ 48 อายุ 56 ถึง 60 น่ะเป็นช่วงที่การเงินจะดี มีโอกาสแตะ 10 ล้าน แต่ว่าถ้ามามองในช่วงอายุของมือขวานะครับ จะเห็นได้ว่า จริงๆแล้วอ่ะ ช่วง 40 มันก็มีรายได้ปกติอยู่แล้วจนถึง 47 48 ก็ยังปกติอยู่ แต่ว่าในช่วง 48 ถึง 58 เนาะ เอาจริงๆอ่ะมันก็ถือว่ารายได้ค่อนข้างดีนะ เพราะว่า เนี่ยครับเส้นวาสนาสองเส้นที่คู่ขนานกันขึ้นมาเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเส้นของโชคลาภ โชคลาภยังไง โชคลาภในมุมของเป็นในมุมที่ว่าสามารถหาเงินได้ดีเหมือนกับ จากที่ปกติคนเรามีเส้นเดียวเนาะก็สามารถหาเงินได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดขึ้นสองเส้นเนี่ยมันก็เหมือนจะมีผลที่มากขึ้น อย่างเช่นเคยหาได้100ก็เหมือนคูณ2เป็น200อะไรประมาณนี้ ถ้ามองภาพรวมนะครับ ช่วงอายุสัก47 48ขึ้นมาเนี่ยจนถึง58เนี่ย ก็ถือว่าเป็นช่วงที่พัฒนาผลักดันได้นะถ้าจะเร่งทำเร่งลงมือหรือว่า ทำงานที่เราอยากทำอ่ะมันก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆที่จะลงทุนได้เช่นกัน แต่อันนี้ก็คือมือขวานะครับหมายถึงว่าถ้าเราลงแรงทำงานผลักดันเร่งทำให้มันได้อะมันมีโอกาสอยู่ แต่ถ้าเกิดเราทำของเราไปเรื่อยๆโอกาสที่จะได้มากๆจริงๆอ่ะก็คือช่วงจังหวะ50 56ถึง58เนาะขึ้นไปจนถึง60ก็คือช่วงนั้น